คดีที่อยู่ในความสนใจมากที่สุดณขณะนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับเรื่องของการสังหารคนสนิทของคุณอี้แทนคุณจิตอิสระนะครับหรือว่าคุณชุติเดชสุวรรณเกิดนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นทางด้านของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะครับที่เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนนะครับก็คือเสบอหรือเสบอยซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นเสแมนเป็นที่เรียบร้อยต้องตามให้ทันหน่อยนะฮะเพราะว่าชื่ออักษรย่อในคดีนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเสบอหรือว่าเสแมนเนี่ยนะฮะไปทำอะไรกับพนักงานสอบสวนเมื่อวานนี้คุณจิตดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเสแมนหรือนาวาอากาศเอกพิเศษสุรชัยคงเทศนะคะซึ่งก็เป็นนายทหารปฏิบัติการประจำกองบัญชาการกองทัพอากาศค่ะเดินทางเข้าพบกับพันตำรวจเอกรังสรรค์ประดิษฐ์ผลนะคะผู้กำกับการสน.ดอนเมืองค่ะเพื่อที่จะเข้าไปให้ข้อมูลในฐานะที่เป็นพยานในคดีที่นายชุติเดชสุวรรณเกิดหัวคะแนนและก็คนสนิทของคุณอี้แทนคุณเนี่ยนะคะ ถูกยิงเสียชีวิตค่ะโดยปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีเลยแต่ก็ยอมรับว่ารู้จักกับนายชุติเดชและก็เคยมีเรื่องขัดแย้งกันเมื่อปี 2551 มาแล้วกรณีที่พลทหารรับใช้ไปขโมยพระเครื่องของตนเองไปปล่อยให้กับผู้ตายนะคะก็จึงได้มีการปรับความเข้าใจกันแล้ว
ครับก็เมื่อวานนี้นะครับเป็นทางด้านของนี่นะฮะเสแมนนี่นะฮะเดินทางไปพบกับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเรื่องมันคลี่คลายกันมาตั้งแต่ปี
นะคะ
51 แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาบาดหมางอะไรกันแล้วส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะเป็นกรณีที่นายแทนคุณจิตอิสระนะครับอดีตผู้สมัครสสเขตดอนเมืองพรรคประชาธิปัตย์นะครับพร้อมด้วยภรรยาของคุณชุติเดชนะครับหรือว่าคุณณัฐไทยสุวรรณเกิดนะครับได้เดินทางไป
อืม
ร้องขอความเป็นธรรมนะครับให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสมเนี่ยนะครับให้ช่วยเข้ามาตรวจสอบกระบวนการพิจารณาคดี
ค่ะ
นี้ด้วยนะครับเพราะว่าหวั่นเกรงและก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมจากฝ่ายการเมืองไม่ว่าจะเป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรี นะครับหรือว่าความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายๆท่านที่คุณอี้กับคุณภรรยากับภรรยาของคุณชุติเดชเนี่ยเป็นห่วงนะครับว่าจะมีการแทรกแซงโดยเฉพาะการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะลากดึงเอาคดีนี้ไปที่ความขัดแย้งส่วนตัวของคุณชุติเดชขณะที่ภรรยานะครับของคุณ ชุติเดชเนี่ยกลับเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการเมืองซะมากกว่านะฮะเมื่อวานนี้ก็พูดถึงอักษรย่ออีกแล้วครับเป็นอักษรย่อของคนร้ายที่ชื่อว่าจอจานนะครับบอกว่าเป็นชายรูปร่างผอมได้หลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีขณะที่รถแจ๊สสีขาวทะเบียนชท
ค่ะ
90XX คันก่อเหตุก็บอกว่ายังอยู่ในพื้นที่ดอนเมือง แล้วก็บอกนะครับว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงไม่ให้น้ำหนักในประเด็นนี้ นะครับ แล้วก็พูดถึงกรณีที่เสแมนเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วเพราะในส่วนของคุณอี้กับภรรยาคุณชุติเดชเนี่ยก็ไม่เชื่อว่าเสแมนจะอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ นะฮะ ก็ไป เรียกร้องกับที่ทางด้านของกสม.อีกหนึ่งส่วนนะครับหลังจากเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ไปร้องขอให้ทางด้านสถาบันนิติเวชเนี่ยนะฮะ ทำการตรวจสอบในเรื่องของ ศพแล้วก็วิถีกระสุน การยิงสังหารคุณชุติเดชด้วยนะครับ
ค่ะ
ลองติดตามดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไรทีนี้เราข้ามไปดูกรณีที่เป็น Talk of the Town นะครับกรณีของมือวางระเบิดนะครับก็คือนายจิรวัฒน์จันเพ็งหลังจากเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีผู้ไปโพสต์ภาพเปรียบเทียบขึ้นบน
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
ระหว่างนายจิรวัฒน์จันเพ็งซึ่งเป็นผู้ต้องหาวางระเบิดกับชายอีกคนหนึ่ง
อืม
ซึ่ง เดินอยู่ใกล้ๆกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในช่วงการหาเสียงของพรรคเพื่อไทย ว่าทำไมทั้งสองคนนี้ถึงใบหน้าคล้ายคลึงกัน
ค่ะ
นะครับใกล้กันมากๆเหมือนกันมากๆว่าง่ายๆ
อืม
นะฮะ แล้วก็มีการคิดต่อยอดว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันสร้างสถานการณ์ชัดๆเอาคนของตัวเองมาวางระเบิดแล้วก็ทำทีเป็นจับกุมโน่นนี่นั่น แต่ทีนี้เมื่อวานนะครับร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ เลยทำให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้มันกระจ่างชัด
ค่ะ
โดยก็นำเอาตัวคนที่อยู่ด้านหลังซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏอยู่ในภาพนะครับมายืนยันว่า เป็นคนละคนกับนายจิรวัฒน์จันเพ็งผู้ต้องหารอบวางระเบิด3จุดในพื้นที่ลาดกระบังคุณจิตดีครับ
ค่ะเมื่อวานก็ร้อยตำรวจเอกเฉลิมค่ะก็ได้คลี่คลายข้อสงสัยนะคะของสังคมโดยนำตัวของนายเอกชนะเผ่าพันธ์ค่ะอายุ 37 ปีหรือนายหริ่งเนี่ยนะคะเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีซึ่งก็เป็นคนสวนที่บ้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมเองเอามาแถลงข่าวด้วยค่ะก่อนที่จะเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะโต้ข้อกล่าวหาว่ามีการจัดฉากในคดีจับตัวนายจิรวัฒน์จันเพ็งอายุ 45 ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีวางระเบิดกรุงเทพ 3 จุดเนี่ยนะคะแล้วก็ได้ปรากฏภาพหน้าเหมือนในผ่านทาง Facebook ต่างๆนานาก็เอาตัวนายเอกชัยเอกชนะเนี่ยค่ะขออภัยค่ะมาแสดงตัวกับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้นะคะส่วนคดีการวางระเบิดค่ะร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ยืนยันนะคะว่ายังเป็นกลุ่มคนเดิมคนที่ได้มีอำนาจ ได้อำนาจมาโดยชอบธรรมจะไม่ทำอย่างนี้การปล่อยข่าวในสังคมออนไลน์ก็ถือว่าเป็นขบวนการทางการเมืองที่หวังที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของตนเองนะคะ
นะครับก็พูดง่ายๆนะครับก็เอาคนสวนนะครับที่บ้านของตัวเองก็บอกว่าเป็นคนติดตามลูกชายของร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยนะฮะมายืนยันว่าเป็นคนละคน
บอกแบบนั้น อืม
กับนายจิรวัฒน์ จันเพ็งผู้ต้องหารอบวางระเบิดอย่างแน่นอนนะครับเรามีเสียงนะครับของร้อยตำรวจเอกเฉลิมให้ได้ฟังกันนะครับเชิญครับ
ค่ะ
อยู่กับผมมา10 กว่าปี เขาก็ดูแลผมเวลาไปต่างจังหวัด ถ้าเวลาผมอยู่กรุงเทพ เขาก็ดูแลลูกชายผม คอยช่วยขับรถดูแล ความเรียบร้อยของรถ แล้วเสื้อที่ใส่เนี่ยนะฮะ รู้สึกจะเป็นเสื้อตัวเนี้ย เพราะลูกชายผมก็อยู่ทีมยิงปืน ลูกน้องเขาเนี่ย จะใส่เสื้อคล้ายๆกันพิสูจน์ง่ายๆฮะ ว่าไอ้คนเฟซบุ๊กเนี่ย มันทำเท็จหรือเปล่า เดี๋ยวท่านทั้งหลายก็ ไปตรวจสอบ ที่เรือนจำกลางกรุงเทพ ว่าในจิรวัฒน์ผู้ต้องหา คดีวางระเบิดยังอยู่หรือเปล่า แต่ว่า เอกชนะเขาอยู่นี่แล้วนะ ไอ้ภาพที่ว่าเหมือนเนี่ย จิรวัฒน์40 กว่านั้นที่เขา36 37ก็ไปถามผู้บัญชาการเรือนจำ ว่าผู้ต้องหาที่กวากขังอ่ะ เมื่อวันเสาร์ยังอยู่ไหม ถ้าอยู่ก็แสดงว่า ไอ้คนทำเฟซบุ๊กนี่ไอ้พวกอกหักทางการเมือง ทำใจไม่ได้ แพ้เลือกตั้ง รู้ว่าเป็นฝ่ายค้านอีกนาน แล้วก็มองผมเป็นเป้า ผมไม่มีวันเป็นเป้าให้คนเหล่านี้เพราะผมไม่ทุจริต ก็มันก็อาจจะไม่มีเลยก็ได้ มันอาจจะไม่มีเลยผมภาวนา ไม่ให้มี ไม่น่าจะสะเทือนนะตำรวจก็เตรียมการทั้งหมดแล้ว
เนี่ยฮะก็เป็นกรณีของ คนละคนกัน
อืม
นะครับนี่ก็มายืนยันก็หายข้อสงสัยนะครับแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะปล่อยผ่านไปไม่ได้นะครับเพราะว่านี่มันเป็นคนละประเด็นกันกับสิ่งที่เราเป็นห่วงกันก็คือว่านายจิรวัฒน์จันเพ็งนะครับผู้ต้องหารอบวางระเบิดเนี่ยใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคือจะว่านายจิรวัฒน์ทำเองเนี่ยหลายคนก็ไม่อยากจะเชื่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับว่าการวางระเบิดถึง3จุดในเวลาเดียวกัน
อืม
แล้วก็แสดงให้เห็นว่านายจิรวัฒน์เนี่ยนะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับหนึ่งของการประกอบระเบิดเพราะว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องต้องใช้ความรู้ความสามารถในการต่อวงจรต่างๆเชื่อว่าน่าจะมีคนสนับสนุนและในที่นี้ข้อมูลของนายจิรวัฒน์จันเพ็งก็ดูจะไปเกี่ยวข้องกับคนเสื้อแดงด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในช่วงการชุมนุมของคนเสื้อแดงที่สำนักข่าวทีนิวของเราได้เปิดเผยข้อมูลหลักฐานมาให้เห็นโดยตลอดนะครับว่าได้มีการฝึกฝนการใช้วัตถุระเบิดกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ
ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
การกลับมาอีกครั้งของการระเบิดครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลิตผลของการฝึกฝนการใช้อาวุธในช่วงการชุมนุมของคนเสื้อแดงหรือไม่ประการใดเรื่องนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ไปถามนายกรัฐมนตรีเหมือนกันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยนะฮะนายจิรวัฒน์ถือว่าเป็นกลุ่มพวกคนเสื้อแดงที่ไม่พอใจนะครับรัฐบาลและแกนนำคนเสื้อแดงหรือไม่ประการใดนายกรัฐมนตรีแสดงความเห็นว่าอย่างไรบ้างคุณจิตติครับ
อืม ค่ะนายกบอกว่าเรื่องนี้นั้นตนเองก็ได้ติดตามแต่ก็ยังไม่สิ้นสุดก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะทำงานสืบสวนกันต่อไปเพื่อที่จะหาต้นทางให้แน่นอนแต่อย่างไรก็ตามนะคะนายกบอกว่าไม่ว่าใครจะกระทำความผิดกฎหมายก็จะต้องถูกดำเนินคดีแล้วค่ะ และนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกนะคะว่าเอ๊ะแล้วเป็นสัญญาณหรือเปล่าว่า รัฐบาลนั้นไม่สามารถคุมคนเสื้อแดงได้แล้วเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็บอกว่าก็ขอให้มีข้อสรุปการสืบสวนสอบสวนอย่างเป็นทางการจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนวันนี้พูดเร็วเกินไปอาจจะไม่ดีใครก็ตามถ้าหากว่าทำผิดกฎหมายเราจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีและเพื่อให้เกิดความชัดเจนและทางนี้ค่ะนายกก็ได้มีการสั่งการให้คณะรัฐมนตรีนั้น ให้ มีการสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะให้กำชับดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงวันหยุดนี้ด้วยค่ะ
ครับฟังเสียงนายกนะครับเชิญครับ
ให้แน่นอนนะคะแล้วก็แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าใครกระทำความผิดนะคะใครก็ตามถ้าหากทำผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีค่ะ
วันนี้มันเป็นสัญญาณบ่งบอกหรือเปล่าว่ารัฐบาลไม่สามารถ
ให้มีข้อสรุปก่อนดีไหมคะค่ะ
คุมพวกแดงได้แล้วอะค่ะ
อย่าขอให้มีข้อสรุปทางการจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนเถอะค่ะนะคะว่าให้มีการสอบสวนคดีจนถึงที่สิ้นสุดก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้พูดไปเร็วเกินไปอาจจะไม่ดีก็อย่างที่ฉันเรียนว่าทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะใครก็ตามถ้าหากทำผิดกฎหมายเราก็จำเป็นต้องดำเนินคดี
นี่ฮะก็เป็นทางด้านของนายกรัฐมนตรีนอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวสำนักข่าวทีนิวของเราก็โทรศัพท์นะครับไปสอบถามทางด้านพลเอกพัลลภ
ค่ะ
ปิ่นมณีนะครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยเรื่องนี้นะครับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุวางระเบิดทั้ง3จุดนะครับที่เกิดขึ้นโดยก่อนหน้านี้นะครับโดยการที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีได้มีการพยายามเชื่อมโยงโดยระบุว่าเป็นฝีมือของคนอกหักในพรรคเพื่อไทยนั้นส่วนตัวก็ไม่ขอออกความคิดเห็นเช่นเดียวกันซึ่งการที่มีการพยายามเชื่อมโยงว่าตนเองมีส่วนเกี่ยวข้องนั้นพลเอกพัลลภก็บอกว่าคนที่มีสติดีคงไม่คิดว่าเป็นฝีมือของตนเองนะครับทั้งนี้ไม่ขอวิจารณ์ถึงความผิดปกติของคดีนี้ที่มีการจับกุมตัวผู้ต้องหาได้อย่างง่ายดายผิดปกตินะฮะคือเวลาเราพูดถึงใครที่อกหักแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
มันก็ต้องไปพิจารณากันหลายๆคน
อืม
หนึ่งคนเสื้อแดงไหม
อืม
ที่เขาออกมาเรียกร้องกับรัฐบาลต่างๆนานาซึ่งรัฐบาลยังไม่ได้ทำให้พวกเขา
ค่ะ
นะครับทั้งเรื่องเอาคนผิดจากการชุมนุมเมื่อปี 53 มาลงโทษ การแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าการยกเลิกมาตรา
ค่ะ
112 เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นพวกที่อกหัก
อกหักทางการเมืองค่ะ
ในข้อเรียกร้อง นะครับไม่พอใจรัฐบาลต่างๆแต่จะถึงขั้นออกมา
อืม
วางระเบิดเพื่อคุกคามเสถียรภาพของรัฐบาลหรือไม่นั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาพลเอกพัลลภก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มถ้าหากว่าเราจะพิจารณาในฐานของข้อมูลว่าเป็นคนอกหัก เพราะว่าที่ผ่านมามีชื่อเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีในกระทรวงกลาโหมอยู่ด้วย
อืม
นะฮะแต่ก็ไม่สมหวัง
ค่ะ
ก่อนที่จะ ได้รับตำแหน่งมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแทน หรือไม่ประการใดอีกหลายส่วนครับที่อกหักจากรัฐบาลชุดนี้รวมไปถึงพวกขบวนการล้มเจ้าพวกกลุ่มที่ต้องการให้เกิดสงครามปฏิวัติประชาชน ขึ้นในประเทศไทยไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดขึ้นมาจากฝีมือของกลุ่มคนเหล่านี้หรือไม่ประการใด